สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ อีกเช่นเคยครับ วันนี้มีส่งนกครับผม มีส่งนกไป บ้านตำบลโคคัน อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับผม นกลูกนก ว่าลูกนกก็บ่แม่นดอกกำลังวัยหนุ่ม อายุก็5 เดือนกว่าจะเข้า6 เดือนครับ เสียงกลางไปทางใหญ่สองกุกแกม ส่งไปให้พี่น้องทางอำเภอตาพระยาครับผม เดี๋ยวก็สิได้มาเตรียมกล่อง ใส่นก กล่องเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นั่นในกล่องก็จะสิ เอาใบไม้ใส่ เด็ดใบไม้ใส่ ใส่ให้มันซุ่ม เย็นนะครับ ส่งไป โคคานตาพระยานี่ก็ มื้อเดียวก็ฮอดแล้วผมสิบ่ใส่อาหารบ่ใส่น้ำ ปกติส่งไกลๆ อย่างส่งระยองสิก็สิใส่น้ำไปนำอาหารก็สิโรยน้ำ โรยเข้าไปในกล่องนะครับให้เขาตอดกิน นี่ก็สิใส่แต่ใบไม้ เดือนก็สิฮอดแล้วครับ เดินทางมื้อเดียว แต่ตอนแรกก็จะเอาไปส่งเขาแล้วครับส่งกับรถ เอาใบไม้ใส่ให้มันซุ่มมันเย็น โอ้โหผู้ใดเป็นคนต้นคิดนะครับพี่น้อง <laughs> ไม่ใส่นี่เห็นแต่เฮ็ดตามๆกันมา เห็นเขาเฮ็ดเขาแล้วซื้อนกมาก็ เห็นเป็นแนวนี้ก็เลยเฮ็ดนำกันเฮ็ดนำเขานี่ครับ เสียงกันจนๆอยู่ มันดีใจมันสิได้ย้ายบ้านแล้ววะ นกวัยหนุ่ม อายุ5ย่างเข้า6 เดือนกำลังคึกนะครับพี่น้อง เอานกใส่กล่องก่อน โอ้โหไป เตรียมเดินทางไปสระแก้วไป แหกไปมันไปสุกไปมัน ไปค้ำไปคูน ไปหมานไปค้ำไปคูณนะ ให้เจ้าของเพิ่นตั้งชื่อเอา บ่ทันมีชื่อ กูครับ กู หลานน้อยเอิ้นนกเขาเอิ้นกู สัตว์กูกู ครับ ลูกนกอายุ 5 เดือนกว่าครับ เดินทาง ครับ กู เดี๋ยวจะพาเซียนกือไปส่งนก <laughs> หลานน้อย เซียนกือ ครับ เซียนกือ เดี๋ยวเซียนกือ เซียนกืออย่าพึ่งครับ เซียนกือ ครับ ปู่จะเอานกใส่กล่องก่อน ไป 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 พาเซียนกือหลานน้อยไปส่งนกก่อนครับ ไป เซียนกือ